โอเค ก็มาเดิน survey นะครับสำรวจที่พัก เคบบางเสร่ครับสัตหีบ บรรยากาศ ช่วง6:30ก็จะมีคาเฟ่มีร้านอาหารตรงนี้แล้วมี <coughs> ดนตรีสดด้วย
ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังไม่ไร้เหตุผล สิ่งที่ทำให้คนรักกัน
บรรยากาศชิลครับ ดี อาจจะไปถามที่ตรงเคาน์เตอร์ก่อน ไหนเอ่ยนี่เหรอ
ใช่ค่ะหยิบได้เลยนะคะ
ตัวลักษณะห้องเหรอครับ แล้วจะเป็นห้องที่มัน เป็นหลังๆตรงนี้ยังไงเอ่ย
อันนี้จะเป็นตัวด้านล่างสุดเลยนะคะชื่อห้อง Cape Water Villa นี้นะคะตัวนี้จะเป็นห้องที่รวมแพ็กเกจให้นะคะลูกค้าจะได้เป็นอาหารเช้า
อืม
อาหารดินเนอร์นะคะแล้วก็จะได้เป็นค็อกเทล2ชั่วโมงค่ะ
อืม
ได้ฟรีมินิบาร์ด้านในห้องทั้งหมดนะคะแล้วก็ไวน์แดง1ขวดค่ะแล้วก็ได้รับเซต
อืม
afternoon tea 1เซตนะคะ
เอาจัดเป็น staff ดีกว่า staff ก็เป็น Cape Skyline ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นห้อง Cape Skyline
แล้วก็ตรงนี้
ค่ะลด20%นะคะส่วนวันหยุดจะลด10%ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องแบบสอง type แรกค่ะ
ครับ Skyline แล้วก็อันนี้เป็นชั้นลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็น duplex กับ Skyline แหละดนตรีสดมีกี่วัน
ดนตรีสดจะมีเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
อืม แล้วก็มี activity อะไรบ้าง
Activity นะคะตอนเย็นค่ะจะมีเป็นกิจกรรมตกหมึกนะคะบนลานสะพานคาเฟ่ค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะลูกค้าสามารถเข้าร่วมได้เลยแล้วคันเบ็ดได้ฟรีนะคะ
อยากนั่งเรือมันเป็นอะไรนะเรือชมเกาะเหรอ
ใช่ค่ะเป็นนั่งเรือชมเกาะแล้วก็ให้อาหารลิงที่เกาะเป็ดนะคะตัวนี้จะเป็นให้ลูกค้านั่งบนเรือนะคะไม่ได้พาลงเกาะนะคะตัวนี้จะใช้เวลาประมาณ1
เกาะ อืม
ชั่วโมงค่ะจะมีรอบ5 โมงเย็นรอบเดียวนะคะแล้วก็จะไม่ได้ออกทุกวันนะคะจะต้องเช็คตารางน้ำค่ะถ้าน้ำใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือน้ำลง ก็ถ้าอยากนั่งเรือจะเป็นนั่งเรือคล้ายๆเป็นเรือเฟอร์รี่เนาะมีสองชั้นใช่ไหม
ค่ะเป็นใช่ค่ะเป็นเรือ
แล้วก็ออกไปไกลไหม
ไม่ไกลนะคะ
แต่ไม่ลงเหยียบหาดอะไรใช่ไหม
ใช่
แค่ชิลนั่งชมวิวกินลมธรรมดานะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกนะคะ
อ่ะจะไปก็ไป อันนี้ต้องจ่ายอะไรเพิ่มไหม
อันนี้ฟรีนะคะแต่ว่าลูกค้าจะต้องเช็คเราจะมีตารางให้ดูตรงหน้า Facebook นะคะ
ฟรี วันนั้นมีไหมอ่าโอเคแต่ตอนนี้ไปดูห้องก่อนดูของจริงก่อนเดี๋ยวจะเลือก มันจะมีห้องที่เป็นบ้านคล้ายๆกับเขาเรียก มาดีฟสัตหีบอันนั้นก็จะเป็นไทยสูงหน่อย ส่วนนี้ก็อยู่บนตึกเห็นทะเลทุกทุกห้องเนาะ
ใช่ค่ะรีวิวทุกห้องเลยนะคะ
อืม อืมครับ เข้ามามันจะดูยากๆนิดนึง มันดูเป็นชุมชนเนาะเข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่พอมาถึงก็หายเหนื่อยครับรู้สึกว่าโอเคอยู่
แต่
อ๋อ
ใส่นิดนึงน้ำ
ถ้าเราจะเล่นหาดขับออกไปใช่ไหม
เลาะริมถนนนี้ไปทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นชายหาดอีก1
อืม
กิโลเมตรค่ะ
อันนี้คือไทยแรกใช่ไหม พอดีเลยเนี่ย วิว โอเค เทควิว อย่างนี้เลยครับห้องน้ำสะอาดคิดว่า น่าจะชอบอยู่ รวมอาหารเช้าสองท่านเนาะเป็นอยู่ในชุมชนนะครับฝั่งขวามือเราเนี่ย แล้วก็แต่ว่ามัน take view เห็นทะเลได้นะครับ ใจปรีชาซีฟู้ดนะ
ค่ะอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
ใช่ ไม่ขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับเดินมาก็ได้บันได มันจะมีบันไดวนนะครับ คนที่แข็งแรงก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลย นี่ห้องนี้เลยครับเนี่ยห้องนอนเปิดแอร์มันกระจายทั่วห้องเนาะ
ใช่
อันนี้มีแค่ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำข้างล่าง
แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีเป็นแอร์ในตัวเลย
แล้วก็ระเบียงตรงนี้เหมือนกัน นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นทรายซึ่งเป็นทรายที่เขานำเข้านะครับ จากอะไรสักอย่างอะไรอินเดียก็ว่าไป
เป็นไซส์อินเดียค่ะ
โซนของ เคบบางเสร่ไปถึงนู่นนะครับ
อันนี้จะเป็นตัวที่สองนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเดือนธันวาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะคะส่วนนี้เป็นเดือนมิถุนายนจนถึงพฤศจิกายนค่ะช่วง
อืม อืม
low season ได้ค่ะลูกค้า
เลย 300
walk in มาก็ได้นะคะทัก inbox แฟนเพจ Facebook มาหรือว่าอาจจะโทรมาก็ได้ค่ะ
อืม มันจะมีอะไรที่มันพิเศษกว่านี้อีกไหม
ถ้าพิเศษนะคะหนูก็ส่วนตัวชอบเป็นห้อง Cape Horizon ค่ะตัวนี้จะเป็นห้องที่มันมีระเบียงกว้างที่สุดในโรงแรมนะคะ
อืม เอากุญแจมาด้วยไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าลูกค้าเข้าพักสองห้องเลยนะคะ
<laughs> อ๋อ
มีทั้งหมดแค่สองห้อง
เป็น pattern เดียวกันอย่างนี้
เป็นชั้นเดียวนะคะ
อ๋อ
ห้อง Cape Horizon ตัวนั้นตัวข้างๆเนี้ยค่ะจะเป็นห้องชั้นเดียวแต่แค่
อืม
ระเบียงด้านหน้ากว้างนะคะก็คือข้างๆตรงนี้
โทษนะครับ อืม
ลูกค้าสามารถขอดูรูปภาพผ่านทาง
ชอบ
Facebook ได้เลย
เราอัพได้ไหม
เปลี่ยนได้ค่ะลูกค้าก็อัปเกรดขึ้นมาเลยใช่ค่ะห้องใหม่ค่ะ
อ่า โอเคโอเคงั้นที่ อืม
ตัวนั้นเป็น
อืม <laughs> คิดว่าจะจองให้แล้ว แต่ถ้าจองแล้วปุ๊บเนี่ย กลับไปดูที่บ้านวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ย มาอัพเป็นตัวระเบียงกว้างที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็ได้